ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox กับ map Evade นะครับผม เป็น map ที่ถ้าเกิดเรียกผิดทีนึงเนี่ยกลายเป็นคำด่าได้เลยนะ ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะ get นะว่าหมายถึงอะไรกันแน่ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว Utility อันใหม่นะครับ ไม่รู้อ่านถูกปะ โดยอันนี้นะครับมีชื่อว่า Decoy นะครับผม เป็น Utility อันใหม่นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปรับชมการรีวิวครั้งนี้กันเลยนะครับ มาท่านผู้ชมเราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ วิธีเรียกก็กดเลขหนึ่งนะครับ คือหน้าตามันจะคล้ายๆกับไอ้เครื่องปลอมตัวของ spy ใน ที เอฟ สอง มากเลยนะ โอเค เมื่อเราเรียกมาแล้วให้เรากดคลิกเพื่อใช้งานนะครับ นี่เลย มันจะทำการสร้างร่างปลอมออกมานะครับ ซึ่งร่างปลอมนี่มันก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะติดกำแพงนะ โดยไอ้ร่างปลอมตัวเนี้ยมันจะอยู่ได้ถึง สามสิบ วิเลยนะครับ พอครบ สามสิบ วิมันก็จะหายไปนะครับ ซึ่งข้อดีของร่างปลอมนะครับ ก็คือเวลาที่แบบเราจะแบบหนีนิโคใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเรากดใช้งานไอ้ตัวร่างปลอมไปเนี่ย คือร่างปลอมมันจะไม่เล็งเรานะครับ คือมันจะไปเล็งไอ้ร่างปลอมนั่นแทนนะครับ ถือว่าเอาไว้ใช้ในการแบบกันเหนียว หรือไม่ก็เอาไว้ยื้อเวลาเล็กน้อยนะครับสำหรับไอ้ตัวร่างปลอมนะครับ ของไอ้ตัวอุปกรณ์ Decoy นะครับผม นี่เลย ปล่อยไปละ เฮ้ย โอเค นั่นไง ไอตัวนิโคตัวนั้นคือมันไปเล็งร่างปลอมผมละเมื่อกี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นเนี้ย ก็แค่สร้างร่างปลอมนะ แล้วร่างปลอมเนี่ยมันก็จะทำการแบบเป็นตัวล็อกเป้าหมายให้กับตัวนิโคทันทีเลยครับ คือจริงๆไออุปกรณ์ตัวเนี้ยมันไม่ได้แบบเอาไว้ใช้แบบยังไงอะเอาไว้แบบยื้อเวลาได้อย่างเดียว เราสามารถใช้ support เพื่อนได้นะครับผม ในเชิงที่แบบเราจะแบบช่วยชุบเพื่อนอะไรแบบนี้ แล้วด้านหน้ามันมีนิโคเยอะใช่ไหม เราสามารถเอาร่างปลอมตัวเนี้ยไปแบบไปช่วยยื้อเวลาแทนได้นะครับผม เหมือนเป็นตัวแบบตัวล่อความสนใจนะครับ และเราก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับผม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์ Decoy นะครับใน map Evade นะครับผม ก็ถ้าเกิดคลิปเนี้ยผมพูดผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ